สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพรภัทร ดำสมอ จะมาขอนำเสนอเทคโนโลยีที่ชื่อว่าเครื่องฟอกอากาศกันค่ะ ว่ามันมีลูกเล่นหรือฟังก์ชันอะไรบ้าง เพื่อจะได้เอาไว้ไปเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อ โดยปัจจุบันนี้เครื่องฟอกอากาศก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีความสำคัญมากๆ ที่เกือบทุกครัวเรือน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ทั้งหลายใช้กัน ซึ่งเครื่องฟอกอากาศในแต่ละรุ่น แต่ละยี่ห้อ ก็มีเทคโนโลยีการกรอง หรือการฟอกอากาศที่แตกต่างกันออกไป แต่โดยหลักๆแล้ว ก็จะมีแผ่นกรองอากาศ เพราะแผ่นกรองอากาศในแต่ละชั้นนั้น ก็จะมีหน้าที่ที่จะต้องคอยดูดซับสิ่งต่างๆ ที่ลอยอยู่ในอากาศ เช่น พวกฝุ่นละออง ขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก เชื้อโรค และแบคทีเรีย เป็นต้นค่ะ เรื่องขนาดของพื้นที่ห้องก็สำคัญนะคะ เพราะเราต้องเลือกเครื่องฟอกอากาศที่มีขนาดที่เหมาะสมกับพื้นที่ห้องของเราด้วย โดยจะมีสเปคระบุชัดเจนอยู่แล้วว่า เครื่องฟอกอากาศเครื่องนี้รองรับพื้นที่กี่ตารางเมตร ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเราต้องคำนวณพื้นที่ห้องก่อนที่จะไปซื้อ เพราะถ้าห้องมีขนาดใหญ่ แต่เครื่องฟอกอากาศมีขนาดที่เล็ก ก็จะไม่มีประโยชน์อะไรที่จะนำมาใช้งาน ซึ่งรูปแบบของการติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องฟอกอากาศแบบตั้งโต๊ะ ตั้งพื้น ในรถยนต์ ฝังไว้กับฝ้าเพดาน ส่วนวิธีการดูแลรักษาเครื่องฟอกอากาศนั้นนะคะ จริงๆแล้วการดูแลรักษาเครื่องฟอกอากาศหลักๆ ก็คือการทำความสะอาดและเปลี่ยนแผ่นกรองอากาศตามระยะเวลาที่กำหนด โดยจะต้องหมั่นทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เพราะไม่เช่นนั้น จากเครื่องฟอกอากาศที่ช่วยทำให้อากาศภายในห้องของเราบริสุทธิ์ ก็จะกลับกลายมาเป็นเครื่องที่สร้างมลพิษภายในห้องของเราเสียเอง สำหรับวันนี้ดิฉัน นางสาวพรภัทร ดำสมอ รหัสนักศึกษา 6340310774 ก็ขอจบการนำเสนอเทคโนโลยีที่ชื่อว่าเครื่องฟอกอากาศไว้เพียงเท่านี้